ครับกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับกับผมนิพนธ์ นาคสมภพสมาชิกวุฒิสภาและประธานคณะอนุกรรมาธิการสิทธิเสรีภาพด้านสื่อสารมวลชนและสื่อสาธารณะ กับผมได้รับมอบหมายจากคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภค วุฒิสภาให้เป็นผู้นำเสนอผลการพิจารณาศึกษารายงานผลการปฏิบัติ งานขององค์กรกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทย ตามที่คณะกรรมาธิการได้รับมอบหมายจากวุฒิสภานะครับ การนำเสนอครั้งนี้ผมขออนุญาตท่านประธานเสนอรายงานรวมกันทั้ง รายงานผลการปฏิบัติงานประจำปีพุทธศักราช 2564 และพุทธศักราช 2565 นะครับก่อนอื่นผมขอขอบคุณ ผ่านท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพไปถึงท่านสมาชิกวุฒิสภา ท่านรองศาสตราจารย์ดร.เจิมศักดิ์ปิ่นทองประธานกรรมการนโยบายท่านรองศาสตราจารย์ดร.วิลาสินีพิพิธกุลผู้อำนวยการไทย PBS และท่านผู้บริหารสสท.ที่มา ในวันนี้นะครับกับการศึกษา ผลการปฏิบัติงานเพื่อรายงานต่อวุฒิสภาครั้งนี้เป็นไปตามหมวด 7 มาตรา 52 แห่งพระราชบัญญัติองค์กรกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะนะครับ ประเทศไทยพุทธศักราช 2551 ซึ่ง กำหนดไว้ 8 ด้าน จากนี้ผมขอเรียกพระราชบัญญัตินี้ว่าพระราชบัญญัติสสท.นะครับและขอเรียกองค์กรนี้ว่าไทย PBS ครับ ท่านประธานครับการศึกษารายงาน 2564 ได้จัดการประชุมทั้งหมด 14 ครั้งนะครับเชิญผู้เกี่ยวข้องเช่นนักเรียนนักศึกษานักวิชาการตลอดจนผู้ที่ชี้แจงจากไทย PBS มาให้ความคิดเห็นรวม 29 ท่านนะครับ นอกจากนี้ได้ขอความเห็นและข้อเสนอแนะจากคณะกรรมาธิการ การเทคโนโลยีสารสนเทศการสื่อสารและโทรคมนาคมด้วยครับ ส่วนการศึกษา ปีพุทธศักราช 2565 ได้มีการจัดประชุมทั้งหมด 11 ครั้งนะครับ ระหว่างการประชุมได้มอบหมายให้อนุกรรมาธิการ ดำเนินการศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม นะครับตามที่ไทย PBS กำหนดไว้ในยุทธศาสตร์และตามพระราชบัญญัติของสสท.นะครับ วิธีการนำเสนอผลงานครั้งนี้กับผมขออนุญาตท่านประธานรายงานผลการศึกษาควบคู่กันไป ทั้งรายงานปีพุทธศักราช 2564 และพุทธศักราช 2565 แต่จะนำเสนอเฉพาะประเด็นที่สำคัญนะครับ การศึกษาผลงานปฏิบัติงาน 2564 และ 2565 การศึกษานี้พบว่าไทย PBS ได้ทำหน้าที่เป็นสื่อสาธารณะ ตามวัตถุประสงค์ตาม มาตรา 7 และมาตรา 8 และเหตุผลท้ายประกาศในพระราชบัญญัติสสท.นะครับ การศึกษาครั้งนี้ไม่พบรายงานการศึกษาวิจัยพฤติกรรมการพัฒนา และ การศึกษาวิจัยพฤติกรรมและ ทัศนคติของผู้รับสารที่เปลี่ยนไปหลังจากรับสื่อไทย PBS นะครับ ซึ่งการศึกษาดังกล่าวควรจะเป็นส่วนหนึ่งของการประเมินประสิทธิผลตามมาตรา 50 วรรค 2 จากรายงานทั้ง2ปีนะครับ ท่านประธานครับผมขอยินดีกับไทย PBS นะครับ ที่สร้างและพัฒนา ALTV ให้เป็นสถานีโทรทัศน์สำหรับเด็กและครอบครัว และท่านวิลาสินีได้พูดว่าครับปีนี้มีผู้ชมเพิ่มขึ้นนะครับด้วยความยินดีอย่างยิ่งนะครับภารกิจนี้เป็นภารกิจสำคัญนะครับ เป็นการเติมเต็มช่องว่างรายการประเภทที่ไม่สามารถดำเนินการทางธุรกิจได้นะครับ คณะกรรมาธิการได้ให้ความสำคัญในการศึกษาเรื่องนี้เป็นอย่างมากแต่พวกเราไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายนะครับเพราะฉะนั้น จึงได้ขอความเห็นจากกลุ่มเป้าหมายที่คาดว่าเกี่ยวข้องนะครับเราเชิญอาจารย์ทางด้านนิเทศศาสตร์มา6ท่าน เชิญผู้แทนครูอาจารย์นักศึกษาและนักเรียน14ท่านนะครับ เชิญผู้บริหารศูนย์วิจัยและพัฒนาสื่อ สาธารณะ4ท่าน แล้วก็ท่านผู้บริหาร ALTV ได้มาร่วมให้ข้อคิดเห็น5ท่านนะครับรวมทั้งท่าน ผู้อำนวยการด้วยนะครับ การศึกษาพบว่าการจัดผังรายการเนี่ยควรเน้นกลุ่มผู้ชมที่มีความเป็นอยู่ที่แตกต่างกันนะครับคือขยาย ให้รับชมได้นะครับทั้งผู้ที่มีใช้ชีวิตอยู่ในเมืองหลวงและในชนบทซึ่งมีบริบทที่ต่างกันนะครับ แต่จำกัดกลุ่มอายุให้แคบลงเช่น ศึกษาว่าอายุ 3-7 ปีเนี่ยเป็นช่วงอายุที่เขาต้องมีผู้ปกครองหรือผู้สูงอายุร่วมชมได้ด้วยใช่หรือเปล่า กลุ่มอายุ 8-12 ปีเป็นช่วงเด็กที่ เด็กหญิงกับเด็กชายที่มีความสนใจ รายการต่างกันหรือไม่นะครับ ALTV ควรสร้าง positioning ให้เป็นเอกลักษณ์ในใจผู้ชมนะครับ เพื่อให้ได้ความรู้สึกว่าเป็นทีวีที่แตกต่างคุ้มค่าและเป็นช่องหนึ่งที่เมื่อกลับถึงบ้านต้องเปิดชมทันที นะครับ แต่ เอกลักษณ์ของ ALTV คงต้องต่างกับ ETV ซึ่งเป็นสถานีวิทยุเพื่อการศึกษานะครับเช่นพัฒนา ด้าน เช่นเน้นถึงไปทางด้านการพัฒนาของเด็กมากกว่านะครับ ถ้าเรานึกถึงในอดีตเราจะนึกถึงรายการญี่ปุ่นนะครับรายการทั้งรายการการ์ตูนและรายการละครโทรทัศน์ซีรีส์ที่พัฒนาเด็กเยาวชนให้มีการแข่งขันทางด้านกีฬานะครับปัจจุบันอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นการสร้างความสนใจเป็นทางด้าน Interactive Games การแข่งขันเพื่อฝึกทักษะให้ผู้ชมมีปฏิสัมพันธ์เชิงโต้ตอบนะครับหรืออาจจะสอนประวัติศาสตร์ด้วยละครซีรีส์ ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ท่านประธานครับไทย PBS มีเป้าหมายที่จะสร้าง Trust Brand Media หรือความน่าเชื่อถือไว้วางใจ นะครับในรายงานปี 2565 หน้า 14 ก็ได้ให้ข้อมูลนะครับว่า ไทย PBS ได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือจาก Brand Trust Score Brand Trust Score คือใครนะครับ ได้รับความเชื่อถือหรือไม่เราไปค้นนะครับก็พบว่า เป็น งานสำรวจประเภท Digital News Report ของสถาบันรอยเตอร์นะครับรอยเตอร์ คือ เป็นผู้สำนักข่าวนะครับเป็นผู้ว่าจ้าง YouGov หรือบริษัทวิจัยทางการตลาดและวิเคราะห์ข้อมูลด้านอินเทอร์เน็ตสำรวจและเก็บข้อมูลจากทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทยนะครับ เป็นอันว่าอันนี้เป็น การสำรวจที่น่าเชื่อถือนะครับผลการสำรวจพบว่าไทย PBS เนี่ย ท่านวิลาสินีบอกแล้วว่าในปี 2564 และ 65 เนี่ยได้เป็นที่1นะครับ แต่ในปี 2562 เราไปดูว่าลงมาเป็นอันดับ2แต่คำว่าเป็นอันดับ2ไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะครับ ความนิยมเพิ่มขึ้นจาก 68% เป็น 70% ดีขึ้น แต่บังเอิญนะครับ มี ช่องทางด้านธุรกิจของไทย มีผู้ชมเป็น71%นะครับ ผมก็เข้าไปค้นว่าแล้วสื่อสาธารณะประเทศอื่นเป็นยังไงนะครับก็พบว่าทั้งอังกฤษอเมริกาและญี่ปุ่นเนี่ย สื่อสาธารณะทั้ง3ประเทศนี้ล้วนได้รับ ความน่าเชื่อถือเป็นอันดับหนึ่ง นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ อย่าง BBC เนี่ยนอกจากในอเมริกาแล้ว ยังเป็นที่2ในอังกฤษ เป็นที่1ในอังกฤษและเป็นที่2ในอเมริกาด้วยนะครับ แต่ปริมาณ ความน่าเชื่อถือ ของประเทศ อื่นนะครับอยู่แค่ระดับ60ไทย PBS อยู่70ก็ถือว่าไทย PBS เนี่ยมีความน่าเชื่อถือได้ดีในระดับ ดีกว่าประเทศอื่นๆนะครับหรืออาจจะเป็นว่าคนไทยเนี่ย มีความเชื่อถือองค์กรสื่อ นะครับมากกว่าประเทศอื่นๆนะครับ คณะกรรมการกรรมาธิการชื่อว่าไทย PBS เองก็ต้องศึกษาถึงสาเหตุว่าทำไมช่องประเภทธุรกิจเนี่ย ได้รับความเชื่อถือมากกว่าแม้เปอร์เซ็นต์เดียวก็ตามนะครับ ครับ ก็นอกจากนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับรางวัล ที่ไทย PBS ได้รับเมื่อปี 2564 นะครับ 27 รางวัล แล้วก็ปี 265 ได้เพิ่มเป็น 50 รางวัลนะครับและรางวัลจากต่างประเทศอีก 4 รางวัลผมขอจะพูดเฉพาะรายการที่ได้รับจากต่างประเทศนะครับ3 รางวัลจากต่างประเทศได้รับจาก Asia Vision Monthly Award นะครับ Asia Vision คือใคร ก็คือโครงการแลกเปลี่ยนข่าวของ Asia Pacific Broadcasting Union หรือ APU นะครับมีประเทศ มีองค์กรสื่อที่เป็นสมาชิกอยู่ทั้งหมด 27 องค์กรนะครับเช่น NHK ของ ญี่ปุ่นนะครับ KBS ของเกาหลี CCTV ของจีนนะครับไทย PBS ได้รับรางวัลทั้ง3รางวัลเนี่ย จาก องค์กรสื่อ ที่มีชื่อเสียงในแต่ละประเทศ ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับอีกรางวัลหนึ่งคือไทย PBS ได้รับรางวัลในระดับโลกนะครับ เป็นรางวัล Best Feature Documentary ที่ได้จากงานเทศกาลสารคดีระดับโลก The Impact Docs Awards การส่งรายการไทยไปเผยแพร่ในระดับนานาชาติเนี่ย ผมคิดว่าเป็นเรื่องไม่ยาก ในความรู้สึกผมนะครับ แต่การที่สื่อนานาชาติเอาไปเผยแพร่ต่อเป็นเรื่องที่ยากครับ แล้วไทย PBS ทำได้นะครับรางวัลจากต่างประเทศทั้ง4รางวัลนี้ยืนยันว่าไทย PBS เนี่ย มีการผลิตที่ได้มาตรฐานสากลมีเนื้อหาที่น่าสนใจแล้วก็มีการเรียบเรียงเนื้อเรื่องที่น่าติดตามนะครับ4รางวัลดังกล่าวนี้เป็นเครื่องยืนยันนะครับ ว่าไทย PBS ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ เมื่อปี 2564 นะครับอยู่ในหน้า 50 นะครับว่าไทย PBS จะพาประเทศไทยไปสู่สายตาโลกหรือ We Bring Thailand to the world นะครับ ขอให้ไทย PBS รักษา พัฒนา และมาตรฐานการผลิตในระดับสากลนี้ไว้นะครับ และก็ขอให้ ยกระดับความร่วมมือการเรียกแลกเปลี่ยนทั้งความรู้ทักษะและเชื่อมโยงข้อมูลกับสื่อสาธารณะนานาประเทศด้วยในเรื่องนี้นะครับ ท่านประธานครับสถานีโทรทัศน์ไทย PBS มีรายการที่ดีหลายรายการนะครับ แต่เข้าไม่ถึงผู้ชมอันนี้ ทางสภาไม่ได้พูดนะครับข้อความนี้เป็นข้อความ ที่ได้จากสภาผู้ชมและผู้ฟังรายการตามมาตรา 45 นะครับผมก็ได้ติดตามเช่นเดียวกันนะครับหลายๆรายการที่ได้ดูนะครับเช่น ปัญหาความยากจนคนจนเมือง Big Story The Exit นะครับตอบโจทย์รายการข่าวทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับรายการของไทย PBS เหล่านี้ล้วนมี ลักษณะเป็นโรงเรียนของสังคม แต่ทราบว่ารายการดีๆเหล่านี้มีเรตติ้งผู้ชม ไม่มากนะครับ รายการดีที่มีผู้ชมหมายถึงอะไรครับ หมายถึงรายการนั้นต้องเผยแพร่อยู่ในช่วงเวลาที่กลุ่มผู้ชม กลุ่มนั้นต้องการชมพอดีซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับและต้องจัดรายการกลุ่มที่ใกล้เคียงเรียงต่อๆกันไปเพื่อให้มีผู้ชมไปชมรายการที่น่าสนใจ รายการของไทย PBS ไม่ใช่เปลี่ยนไปชมช่องอื่นนะครับการศึกษาพฤติกรรมในการรับชมของประชาชนเป็นสิ่งสำคัญและเป็นสิ่งจำเป็นมากในการที่จะมาปรับตารางออกอากาศนะครับ แล้วก็อีกประการหนึ่งก็ควร ใช้กระบวนการสื่อสารทางการตลาดมาดำเนินการด้วยนะครับพฤติการการชมโทรทัศน์เป็นเรื่องสำคัญไม่ต่างจากการผลิตรายการนะครับผลิตรายการดีแต่ เอาไว้ไม่ถูกที่ถูกเวลาก็ผู้ชมก็ชมได้ยากนะครับ การทราบพฤติกรรมการเคลื่อนไหวในการชมโทรทัศน์นาทีต่อนาทีทั้งของตัวเองและของคู่แข่งเป็นสิ่งจำเป็นนะครับและทราบว่าทางไทย PBS เมื่อสักครู่นี้ได้พูดว่าได้ดำเนินการแล้วนะครับก็อันนี้ยินดีด้วยนะครับและหวังว่า ผลของการสำรวจนี้จะมาเปลี่ยนแปลงตารางออกอากาศให้ตรงตามความนิยมของตามความต้องการของผู้ชมได้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมสงสัย อันนี้ได้ข่าวมานะครับไม่ได้อยู่ในรายงาน ว่าทำไมไทย PBS ถึงต้องลงทุนระบบ 4K และทดลองเพื่ออะไร ความจริงเป็นภารกิจของหน่วยงานไหนอันนี้ขอให้ตอบด้วยนะครับเพราะว่ามีพอทราบมานะครับ ท่าน <coughs> ประธานครับรายการบันเทิงของไทย PBS นี่เป็นรายการที่สอดแทรกศิลปะวัฒนธรรมไว้ได้ดีนะครับสามารถชมย้อนหลังได้เช่นละคร ผมได้ดูทั้งเสน่ห์ปลายจวักเจ้าพระยาสุอิรวดีนะครับแล้วก็ รายการเหล่านี้ถ้าได้เผยแพร่ไปถึงผู้ชมนานาประเทศก็จะเป็นพลังแฝงนะครับให้กับประเทศไทยตามที่ท่านผู้อำนวยการได้กล่าวมานะครับเช่นเดียวกันครับกับหลายๆประเทศที่เคยใช้รายการโทรทัศน์สร้างทัศนคติให้มีส่วนร่วมนะครับ คนไทยอาจจะรู้จักวิถีชีวิตของคนญี่ปุ่นด้วยอันนี้นานแล้วนะครับ 3-40 ปีแล้วสงครามโอชินที่ NHK สื่อสาธารณะเหมือนกันเป็นคนสร้างนะครับแล้วเรารู้จักเกาหลีเพราะแดจังกึมที่ MBK เป็นคนสร้าง MBK นี่เป็นโทรทัศน์ประเภทธุรกิจนะครับ แต่หุ้นใหญ่คือมูลนิธิองค์กรกระจายเสียงสาธารณะและวัฒนธรรม นะครับ ก่อนที่จะลงทุนรายการประเภทนี้ไทย PBS คงต้องพัฒนาเทคโนโลยีการสื่อสารใหม่ให้เข้าถึงกลุ่มผู้ชมอย่างจริงจังนะครับ ที่ผ่านมากรรมาธิการได้มีการทดลองเปิดชมออนไลน์นะครับและรายการประเภทย้อนหลังแบบเผชิญหน้าโดยให้มีการทดลองเปิดละครเรื่องบุษบาลุยไฟนะครับใช้คนทั้งหมด18คนนะครับเปิดดูได้17คนครับใช้เวลาเปิดเฉลี่ยคนละ1นาที35วินาที1คนใช้เวลา7นาที เปิดดูไม่ได้ เพราะเปิดเว็บผิดนะครับ คณะกรรมาธิการตั้งข้อสังเกตว่าไทย PBS ควรใช้แอปพลิเคชันที่เข้าถึงคนได้อย่างสะดวกและรวดเร็วและมีช่องทางการเข้าถึงเนื้อหาข้อมูลข่าวสารสาระบันเทิงที่หลากหลายไว้ด้วยแพลตฟอร์มเดียว หรือหลายแพลตฟอร์มทุกวันนี้ ทราบว่าไทย PBS มีทั้งแพลตฟอร์มของไทย PBS ALTV วิภานะครับและไทย PBS Podcast นะครับเข้าได้หลายทาง คณะกรรมาธิการมีคำถามว่าถ้าปรับทางเข้าให้เหลือเพียงแพลตฟอร์มเดียวคือเข้าทางแพลตฟอร์มไทย PBS สำหรับผู้คนทุกรูปแบบจะสะดวกกว่าหรือไม่ อันนี้เป็นคำถามนะครับ เพราะรายการที่ดีควรต้องมีกระบวนการจัดการช่องทางการเผยแพร่ที่ดีด้วยที่จะทำให้ผู้ชมส่วนใหญ่เข้าถึงโดยเฉพาะแพลตฟอร์มสำหรับ การเข้าชมย้อนหลังควรจะให้เข้าถึงได้ง่ายและมีความต่อเนื่องนะครับ ผมเชื่อว่าหากไทย PBS ปรับกระบวนการจัดการช่องทางการเผยแพร่ให้ผู้ชมเข้าชมได้สะดวก ไม่ว่าจะเป็นการจัดตารางออกอากาศสถานีโทรทัศน์ ไทย PBS และสถานีโทรทัศน์ ALTV รวมถึงการเผยแพร่ทางแพลตฟอร์มต่างๆคงจะทำให้ผู้ชมเพิ่มขึ้น จากทุกช่องทางได้ไม่ยากนะครับและหากมีกระบวนการผลิตรายการเป็นภาษาอังกฤษก็จะ ภาษาอังกฤษและภาษาจีนนะครับเพื่อส่งออกรู้สึกทางไทย PBS เนี่ยเคยตั้งเป้าอันนี้ไว้นะครับ ถ้าทำก็จะทำให้ ไทย PBS เนี่ย มีผู้ติดตามชมสูงทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับสอดคล้องกับโครงสร้างแผนงานของไทย PBS ที่ว่า จะให้ไทย PBS เนี่ยได้รับการยอมรับในระดับอาเซียนผมว่าถ้าทำทั้งจีนทั้งภาษาอังกฤษไม่ใช่แค่อาเซียนนะครับอยู่ในระดับโลกครับ นะครับเป็นกำลังใจให้ครับกับสัดส่วนในการเสนอ เนื้อหาปี 2564 หน้า 20 นะครับเพราะว่าไทย PBS เนี่ยให้พื้นที่ในการเผยแพร่ข่าวมากถึงร้อยละ 58.4 สาระประโยชน์ร้อยละ 36.6 สาระบันเทิง 4.9 นะครับ แต่ รายงานนี้ไม่อยู่ในเนื้อหาในปี 2565 นะครับปี 2565 อาจจะทำเล่มเล็กไปหน่อยก็เลยไม่มีเนื้อหาพวกนี้อยู่นะครับ ครับแต่สัดส่วนที่นำเสนอนั้นแสดงให้เห็นว่าไทย PBS เนี่ยได้ให้ความสำคัญด้านการข่าวเป็นภารกิจหลัก ของสื่อสาธารณะนะครับ แต่ถ้าไปดูโครงสร้างนะครับ ของไทย PBS ในรายงานพุทธศักราช 2565 หน้า 119 นะครับแสดงให้เห็นว่า ได้มีการปรับโครงสร้างผู้บริหารระดับที่ 2 คือระดับรองผู้อำนวยการ นะครับจากเดิม 2564 มี 3 ตำแหน่งนะครับเพิ่มเป็น 4 ตำแหน่งในพุทธศักราช 2565 แต่ถ้าไปดูงานหลักของไทย PBS คือสำนักข่าว ผู้เป็นแค่สำนักนะครับเป็นผู้บริหารในระดับรองจากรองผู้อำนวยการและขึ้นตรงต่อผู้อำนวยการ นะครับโครงสร้างดังกล่าวนี้ทำให้มีคำถามเกิดขึ้นหลายคำถามนะครับหน้าที่และอำนาจในการบริหารงานข่าวที่ออกมาเผยแพร่เกินกว่ากึ่งหนึ่งของรายการทั้งหมดมีข้อจำกัดในการทำงานอย่างไรหรือไม่มีหน้าที่และอำนาจสั่งงานสนับสนุนเช่นหน่วยถ่ายทอดสดหรือเทคโนโลยีสนับสนุนการถ่ายทอดสดหรือไม่ สามารถสั่งรองผู้อำนวยการให้สนับสนุนงานข่าวได้หรือไม่หรือต้องให้ผู้อำนวยการเป็นคนสั่ง การสั่งงานเช่นการทำข่าวฉุกเฉินได้ทันทีไหมเช่นเดียวกับองค์กรสื่อสาธารณะส่วนใหญ่นะครับ ที่มีปัญหา หรือไม่ คือปัญหานี่คือความล่าช้านะครับ หากมีเหตุด่วนเหตุร้ายหรือเหตุฉุกเฉินที่จำเป็นต้องรายงานข่าวให้สาธารณชนได้ทราบทันทีใครเป็นผู้รับผิดชอบอันนี้คือคำถามนะครับ ใครคือผู้มีอำนาจในการตัดสินใจสั่งการให้เปลี่ยนตารางออกอากาศ จากรายงาน รายการปกติให้เป็นรายงานข่าวฉุกเฉิน นะครับ ทั้งการจัดทำรายงานทั้งเครื่องมืออุปกรณ์ในการถ่ายทอดที่จะเผยแพร่ แล้วก็การยกเลิกรายการซึ่งมีความซับซ้อนพอสมควรนะครับ แล้วก็จะลำดับเหตุการณ์อย่างไรการศึกษาครั้งนี้ผมพบว่าเราพบว่าในไทย PBS เนี่ย น่าจะต้องสร้าง กลไกการประชุมข่าวนะครับแบบหลอมรวมและบูรณาการข่าวร่วมกันนะครับ แล้วก็ควรจะต้องจัด แผนผังโครงสร้างให้สำนักข่าวเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะนำเสนอรายการโดยเฉพาะข่าวฉุกเฉินได้ทันทีนะครับ หรืออาจจะมีแล้วอันนี้ไม่ทราบนะครับเพราะไม่มีปรากฏอยู่นะครับ แล้วก็ ควรจะมีหน้าที่อำนาจสั่งการด้านต่างๆได้โดยเฉพาะในกรณีที่ท่านผู้อำนวยการมีภารกิจอื่นนะครับ <coughs> ครับต่อไปเป็นรายงานด้านการเงินนะครับ เราพบว่าหมายเหตุประกอบงบการเงินพุทธศักราช 2564 หน้า 129 เนี่ยมีค่าใช้จ่ายเปรียบเทียบ 2563 และ 64 ไว้ทั้งหมด 18 รายการนะครับ มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น 6 รายการและลดลง 12 รายการ นะครับ กรรมาธิการตั้งข้อสังเกตไว้ทั้งหมด 3 รายการนะครับรายการแรกเหตุใดค่าฝึกอบรมและพัฒนาจึงลดลง40%รายการที่ 2 เหตุใดค่าสนับสนุนการผลิตรายการอิสระลดลง31%ข้อสังเกตนี้มาจากความเข้าใจว่าค่าใช้จ่ายทั้ง2รายการนี้คือตัวชี้วัด การเป็นไทย PBS ให้สามารถทำหน้าที่ตามเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัตินะครับ โดยเฉพาะการสนับสนุนผู้ผลิตรายการอิสระเป็นวัตถุประสงค์ตามมาตรา 8 วงเล็บ 3 นะครับ ส่วนรายการที่ 3 กรรมาธิการตั้งข้อสังเกตว่าเหตุใดค่าวัสดุสิ้นเปลืองจึงเพิ่มขึ้นถึง 5.78 เท่าจาก 3.5 ล้านเป็น 20.6 ล้าน รายการนี้ ไม่มี เหตุผลชี้แจงประกอบนะครับอันนี้คงต้องฝากไปว่าไปสอบดูว่าเอ๊ะทำไมมันขึ้นได้ตั้ง 5-6 เท่านะครับ ส่วนรายงานปี 2565 ไม่พบหมายเหตุประกอบงบการเงินนะครับจึง ไม่ได้พิจารณานะครับ สำหรับ ตารางที่เห็นบนฉากทัศน์เนี่ยนะครับ เราได้เปรียบเทียบค่าใช้จ่ายบุคลากรตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2561 ถึง 66 นะครับโดยสมมุติให้ค่าใช้จ่ายบุคลากรปี 2561 เนี่ยเป็น 100% นะครับ และเปรียบเทียบให้เห็นว่าปีต่อๆมาค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับตั้งแต่ปี 2563 พบว่า เพิ่มขึ้นโดยตลอดนะครับจนกระทั่งปี 2565 นะครับ แต่ทางไทย PBS เองก็ได้ตั้งเป้าหมายว่า จะ มี ค่าใช้จ่ายบุคลากรลดลงนะครับ เหลือร้อยละ 99.85 จากปี 2561 นะครับอันนี้ตามรายงาน 2565 ก็ได้มีเขียนไว้ว่ามีการวางแผนปรับตัวสู้ดิจิทัล นะครับ กรรมาธิการเห็นว่าไทย PBS จำเป็นจะต้องเฝ้าระวังค่าใช้จ่ายด้านบุคลากรในช่วงเปลี่ยนถ่ายแรงงานจากมนุษย์เป็นเทคโนโลยีให้ดีนะครับ เพราะหลายองค์กรประสบปัญหาที่ยังคงต้องเก็บบุคลากรเดิมไว้ทั้งที่ไม่มีทักษะด้านเทคโนโลยี แล้วก็ต้องจ้างบุคลากรกลุ่มใหม่มาปฏิบัติงานแทน อันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ท่านประธานครับ คณะอนุกรรมาธิการสิทธิเสรีภาพด้านสื่อสารมวลชนและสื่อสาธารณะได้ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม ประกาศในพระตามประกาศ ในพระราชบัญญัติสสทนะครับและตามยุทธศาสตร์ที่ไทย PBS เนี่ยนำเสนอไว้ รายการศึกษาครั้งนี้ไม่พบรายละเอียด ข้อมูลที่ควรจะเป็นประเด็นพิจารณาในรายงานก็หลายอันนะครับเช่นไม่มีรายงานข้อมูล ทางนิติบุคคลไทย PBS เป็นเจ้าของหรือถือหุ้นโดยตรงหรือโดยอ้อมอันนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีข้อมูลบุคคล ที่ไทย PBS จะเข้าร่วมกิจการหรือร่วมลงทุน ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับการลงทุนที่ผ่านมาเช่นการให้ บริการระบบ MUX ของไทย PBS เพื่อกระจายสัญญาณโทรทัศน์ภาคพื้นดินหรือที่เรียกว่า Terrestrial TV นะครับไม่มีข้อมูลรายการที่สสท.ให้การสนับสนุนและผลิตแก่ผู้ผลิตรายการอิสระตามมาตรา 52 ไม่มีข้อมูลร้องเรียนจากผู้ชมและผู้ฟังรายการซึ่งข้อมูลนี้ควรจะระบุ มาตรการการป้องกันและการแก้ไขปัญหาจากกรณีเรื่องร้องเรียนที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ ท่านประธานครับ ท้ายนี้ผมต้องขอขอบคุณไทย PBS นะครับที่กรุณาทำหน้าที่สื่อสาธารณะเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร ได้รับความน่าเชื่อถือ และมีคุณภาพในระดับที่สื่อมวลชนนานาประเทศยอมรับและนำไปเผยแพร่ต่อชาวโลกครับท่านประธานครับขอบพระคุณครับ